สวัสดีครับทุกคนพบกับโจอมรอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูโครงการวิจัยดีๆ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญนะครับทำได้จริงแล้วที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับ
พื้นที่สูงในภาคเหนือมักเจอกับปัญหาไฟไหม้ เผาเศษวัสดุด้านการเกษตร จนทำให้เกิด PM2.5 มาอย่างยาวนาน ARDA จึงร่วมมือกับ สวพส หรือสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง ร่วมทำโครงการเพื่อแก้ไขปัญหานี้แบบจริงจัง
อาจารย์อยากให้อาจารย์เล่าว่าทำไมถึงเลือก โครงการนี้ที่แม่แจ่มครับ
ที่เราเลือกแม่แจ่มเพราะว่าในจังหวัดเชียงใหม่อะค่ะแม่แจ่มถือเป็นพื้นที่ที่ปลูกข้าวโพดเป็นอันดับหนึ่งเกษตรกรบ้านเราเป็นเกษตรกรรายย่อยเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะกำจัดเศษวัสดุหลังจากที่เขาปลูกข้าวโพดหรือแม้กระทั่งก่อนปลูกข้าวโพดนะคะวิธีการง่ายที่สุดก็คือการเผา
ครับ เผา
นั่นก็คือเหตุผลที่เราเลือกพื้นที่แม่แจ่มเนี่ยเป็น priority แรกในการที่จะเอาความรู้ทั้งหมดทั้งมวลทั้งใน จากโครงการหลวงเองหรือจากสวพสเองจากบทเรียนของเราเองเนี่ยเอาไปประยุกต์ใช้หรือปรับใช้เพื่อลดปัญหาการเผาในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มค่ะ
ครับ พอมีโครงการวิจัยตัวนี้เกิดขึ้นนะครับมีเกษตรกรที่เขาสนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์
ในปีแรกที่เราทำงานนะคะมันมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการกับเราเนี่ย219 รายมันก็จะครอบคลุมอยู่ในพื้นที่ประมาณ10 ชุมชนใน 7 ตำบลของอำเภอแม่แจ่มคือเราพยายามทำให้มันกระจายเนาะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยในปีที่2เนี่ยเราก็ขยายจาก 10 ชุมชนเนี่ยไปเป็นอีก 20 ชุมชน
อ๋อ
แล้วเราก็มีเป้าหมายในการที่จะขยายไปในปีที่ 3 ก็คือเป็นลักษณะต่อยอดแล้วว่า ในชุมชนของอำเภอแม่แจ่มเนี่ยไปยังอีก 8 จังหวัด
ครับ
นะคะเพื่อที่จะช่วยที่จะลดปัญหาเรื่องของการเผาโดยการเอาระบบเกษตรที่ดีเนี่ยเข้าไปปรับเปลี่ยนค่ะ
ครับ ครับ
สวกเนี่ยให้ทุนวิจัยกับทางเราก็คือทางสวพสเนี่ยเข้ามาดำเนินการนะคะค่ะฝากถึงเกษตรกรถ้าหากสนใจนะคะเข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับกลุ่มเกษตรกรที่ทำงานร่วมกับเราแล้วก็ทำงานร่วมกับทางสวกเนี่ยได้เลยนะคะตอนนี้มันมีองค์ความรู้อีกเยอะแยะมากมายที่จะพร้อมที่จะให้ทุกท่านเนี่ยได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็มาช้อปปิ้งนะคะไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ของตนเองขอบคุณมากค่ะ
ครับ ฝุ่นควันจะหมดไปด้วยพลังของเกษตรกรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและงานวิจัยที่จับต้องได้อย่าลืมติดตามชมรายการ ARDA พาตะลุยงานวิจัยใกล้กว่าที่คิดทางช่อง YouTube ARDA Thailand วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ